谢谢无双一时天下，二招一剑一剑。
เรียบร้อย ข้านึกไม่ถึงเลยว่าเจ้ากินเก่งขนาดนี้
ข้าควรคิดได้ตั้งนานแล้ว ผู้ที่สร้างอินเฉียนสุยเซี่ยเติบโตขึ้นมาได้ภายใน10 ปี ย่อมต้องไม่ใช่คนธรรมดา นายใหญ่แห่งอินเฉียนสุยเซี่ยผู้เลื่องชื่อ ก็คือเฟิงหลานซีท่านชายรองแห่งยงโจว ในบรรดาสี่คุณชายกลับอยู่ในยงโจวถึง2 คน
ไม่คิดปิดบัง เพียงแต่ข้าไม่มีโอกาสได้บอก
ข้ารู้นะ ไม่เช่นนั้นข้าคงไม่อยู่ที่นี่ ด้านนอกไม่มีคนขวางข้า
เจ้ามาหาข้า เพื่อเรื่องของกู้อีละสิ
กู้อี่สังหารขุนนาง เรื่องนี้ไม่ธรรมดา เบื้องหลังต้องมีเงื่อนงำ กลัวว่าจะถูกคนหลอกใช้ ดังนั้นข้ามาเพื่อหารือกับเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าต้องสืบเรื่องราวให้ชัดเจนได้แน่
ขอบคุณที่เจ้าเชื่อใจ
แล้วเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรกันแน่
ข้าจะค่อยๆเล่าให้ฟัง
จวนหลู
เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง
ชวนหวินบอกข้า ก่อนหลูซิวมู่จะตายพูดคำว่ามู่หลานแต่ข้าก็ค้นหาจนทั่วจวนแล้วไม่พบเบาะแสที่เกี่ยวกับมู่หลานเลย
หลูซิวมู่เป็นคนนอกด่าน
ขี่ม้าและยิงธนูเก่ง น่าจะมาจากเผ่าเร่ร่อน ข้ารู้แล้ว สิ่งที่เขาพูด คำว่ามู่หลานถูกต้องแล้วแต่ไม่ใช่หมายถึงดอกมู่หลานเป็นการล่าสัตว์
นอกด่านมีชนเผ่ามากมาย ภาษาก็แตกต่างกัน ในนั้นมีอยู่เผ่าหนึ่งคำว่ามู่หลานที่หมายถึงการล่าสัตว์ ในยามใกล้ที่จะสิ้นลม หลูซิวมู่คงอยากสื่อสาร แต่คงรีบร้อน จึงพูดออกมาด้วยภาษาถิ่น
ข้าจำได้ที่สุยเซียมีข้อมูลหนึ่ง เขามีบ้านนอกเมืองอยู่แห่งหนึ่ง ไว้เก็บอุปกรณ์ล่าสัตว์ทั้งหมด
งั้นก็ถูกแล้ว
ย่า ย่า
ท่านชาย
ท่านชาย
เราจับตัวผู้มาวางเพลิงได้แล้วนี่คือสิ่งที่ท่านให้เราหา
การสอบ
นำไปให้เฟิ่งสร้างสูนำหลักฐานเข้าวังไปหาท่านพ่อ
ขอรับ
จงหลี เจ้าส่งแม่นางเฟิงกลับไป
ครับ
เรียบร้อย ข้านึกไม่ถึงเลยว่าเจ้ากินเก่งขนาดนี้
ฝีมือทำอาหาร พัฒนาขึ้นเยอะ ไม่เลว อร่อยมากเลย ว่าแต่เป็นถึงหย่งผิงจินมาทำอาหารอยู่นี่ไม่กลัวคนอื่นรู้เหรอ
หอลานวินนี่ เป็นสมบัติของข้า
สมกับเป็นจิ้งจอกดำ หอหลานอิน หลานก็คือหลานซี อินล่ะ คงไม่ใช่ซีอินหรอกมั้ง
ใช่สิ
คิดไม่ถึงจริงๆว่าเจ้าจะรักปักใจท่านหญิงซีอินถึงเพียงนี้ ไม่เคยเจอกันแต่กลับลุ่มหลงหนัก ไม่รู้จริงๆว่าคิดอะไรของเจ้า
เราเคยเจอกันแล้ว แต่ถ้าว่าตอนนั้นเรายังเด็กมาก เจอกันตอนนี้ เกรงว่าคงจะไม่ได้เหมือนกัน
เคยเจอเหรอ เจอที่ไหน
ในงานเลี้ยงหกแคว้นครั้งหนึ่ง
เมืองต้าตง
ขุนพลสตรีหนึ่งเดียวในหกแคว้นคืออ๋องเฟิงผู้ก่อตั้งแคว้นชิงโจวใต้ล่ากล่าวขานนางคือหญิงงามและนางเป็น
เฟิงซู่อ๋อง
หนึ่งในใต้ล่าที่งามที่สุด เจ้าแพ้นาง นิดนึง
ก็เจ้าว่านางสวยเป็นอันดับหนึ่ง ข้าแพ้นางนิดหน่อยก็แปลว่าข้าเป็นที่สองนะสิ นางจากโลกนี้ไปแล้วงั้นข้าก็เป็นที่หนึ่งใช่หรือเปล่า
ข้าชื่อเฟิงซีเจ้าล่ะ
เฟิงซี ข้าชื่อซีอิน
ดูเสร็จแล้วข้าไปก่อนนะ แยกกันครั้งนั้น ก็ไม่เคยพบกันอีก หออินหลานนี่สร้างเพื่อรำลึกถึงความทรงจำวัยเด็ก และความทรงจำเมื่อแรกเจอ เจ้ากินเร็วไปละมั้ง
เจ้าก็แปลกคนจริงๆชวนมากินข้าว ยังจะมาจู้จี้
แล้วช้อนล่ะ ขอบคุณ วันนี้ขอบคุณมาก
ไม่ต้องเกรงใจหรอก
ข้ารู้ว่าที่เจ้าทำวันนี้เพราะเจ้าอยากจะช่วยให้ข้าหายหดหู่ใจ เรื่องทุจริตการสอบยุติ แต่ว่าทุกคน หวังให้ข้าละทิ้งความขุ่นข้องใจ ทำเพื่อส่วนรวม มีแต่เจ้า ที่สนใจความรู้สึก
ก่อนหน้านี้เจ้าไม่บอกฐานะแท้จริงให้ข้ารู้ เพราะกลัวว่าข้าจะอึดอัด แล้วจะไม่ยอมเป็นสหายกับเจ้าอีก เจ้ารู้ว่าข้าไม่ชอบเรื่องราชสำนักแต่รักอิสระชอบท่องยุทธภพมากกว่าสิ่งใด ข้าคิดว่าเจ้าเป็นจอมวางแผน แต่เมื่อข้ามองดีๆ ก็รู้สึกว่าสมควรแล้ว แต่การต่อสู้แย่งชิงอำนาจ จากนิสัยเจ้า ที่อยากได้คงไม่หยุดแค่ยงโจว ไม่รู้ว่าตอนนั้น เจ้ากับข้าจะยังเป็นเหมือนตอนนี้ได้ไหม แต่ก็ไม่เป็นไร เจ้ายังมีอีกสถานะ หากวันใดวันหนึ่งเจ้ากลายเป็นเพียงจิ้งจอกดำ เมื่อถึงตอนนั้นข้าก็ยังเต็มใจจะช่วงชิงฉายาไปเฟิงเฮยซีกับเจ้า ศิษย์น้องดีขึ้นแล้ว ข้ารับปากนาง ว่าจะไปอู้ซานพรุ่งนี้ รักษาตัวด้วย
รักษาตัวด้วย
ไปนะ
ข้าอยู่ในวัง แต่เจ้าเหมาะจะเป็นอิสระในยุทธภพ ไม่ดึงเจ้าเข้ามาพัวพันย่อมดีที่สุด
จิ้งจอกดำ หากเจ้าเป็นเพียงจิ้งจอกดำในยุทธภพคงดีไม่น้อย
อาลัยอะไรเจ้าคะ
มีอะไรให้อาลัย อยากมายงจริงก็ได้มาแล้ว
แล้วใครบางคนล่ะ
เส้นทางข้ากับเขาต่างกัน รีบแยกจากกันตอนนี้ จึงเลี่ยงเจ็บปวดในภายหน้าได้ นับว่าเป็นเรื่องโชคดี
แล้วระหว่างแยกจากกันจะไม่ทรมานเหรอ
ถ้าไม่ดึงดันก็จะไม่ทรมาน
อืม
像层层拨开的迷雾，你清澈，像飘然一世那苍蝇，多洒脱。
ท่านชาย วันนี้แม่นางเฟิงไปจากยงจิง ท่านจะไม่ไปส่งแม่นางหน่อยเหรอ?
ข้าอยู่ระหว่างความขัดแย้งมายาวนาน ได้เห็นนางเป็นอิสระ ข้าอิจฉา ในเส้นทางที่ข้าต้องเดิน ภายหน้าย่อมมีการนองเลือดแน่
阔，黑是白的锁，
เมื่อเส้นทางต่างกัน ก็อย่าดึงดันเลย
也是种沉睡的时刻，
ไปส่ง ก็จะยิ่งห่วงใย
你是一部分的我。
ได้มองนางทำสิ่งที่ต้องการ นั่นก็เพียงพอแล้ว
若有些事终究难以割舍，不如携手观。